แบล็คกราวเท่ๆ แบบผู้ชายแมนๆ สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มื้อนี้ก็ผสมสูตรเทาครับนี่ ดำห้าหยดครับ เอาขาวตั้งเด้อ แล้วก็เอาดำห้าหยด แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ลงจักสองหยดครับนี่ ติ๊งติ๊งลงก็เอาแนวคน คนให้เข้ากันครับผม อันนี้เป็นสูตรเฮ็ดเงา โอ้ เฮ็ดเทาของช่างนัทเด้อ ก็ใส่เข็มสองเล่มครับมื้อนี้ เข็มเดินเส้นเบอร์ 7 กับเข็มลงเงาเบอร์ 23 ก็ไฟ 6.5 ครับผม ก็เทคนิคบ่มีหยังหลายครับ เหมือนเดิมทุกแขนทุกคนซุมื้อครับผม ก็คือตึงหนังให้มันได้ครับผม ถ้าตึงหนังได้นี่ เส้นมันสิคมครับผม งานนี้ก็คือทั้งแขนเลยเด้ มาเริ่มใหม่เบิดครับผม ผมก็เลยไล่เดินเส้น สักไปเป็นชุดเป็นชุดน่ะนะครับ ก็คือเดินเส้นไปทีละชุด แล้วก็ลงเงาไปทีละชุดเลยต่อไป ก็คือจะบ่ ก็พลิกแพลงไปตามสถานการณ์เนาะครับ เพราะว่าเส้นมันมาแบบเงาบ่เข้ม บ่ดุ บ่ดัน แล้วก็ขาดๆ หายๆ มันเป็นขาวๆ เป็นช่องว่างสะวอสะแวนะครับ มันบ่แบ่งเฉด แบ่งเงา แบ่งโซน แบ่งโทนน่ะนะครับ ก็เลยต้องเอา ก็คือบัดนี้งานโจทย์เนาะ ก็คืออยู่แขนผู้ชายเด้ ผมก็เลยเน้นความเป็นญี่ปุ่น เป็นความดุดันนะครับ ผู้ชายเนาะ มันอารมณ์งานมันจะแข็งจะพลิ้วกว่าของแขนผู้หญิงเนาะครับผมเนาะ ก็คือผมจะเน้นเงาที่มันดุดันขึ้น เพราะว่าลูกค้าแบบสไตล์แมนๆ น่ะนะครับ มื้อนี้ก็คือมาสักหลายรอบแล้วครับ ก็คือเอา 4 ชั่วโมงเนาะ เอาสักไปตามความอดทนของลูกค้า มื้อนี้ก็คือได้ 4 ชั่วโมงครับผม ตามนั้นก็คือ มื้อหน้าวันที่ 23 จั่งมาว่ากันใหม่ ก็คือใส่ยาชาหนึ่งหลอด ก็คือทาไว้แค่ที่เฮาจะสักลายนั่นแหละครับ ก็คือแต่ละคนโจทย์จะบ่คือกันเนาะ ลูกค้าแต่ละคน งานแต่ละงาน แล้วก็แขนแต่ละคนบ่ส่ำกัน แขนน้อย แขนใหญ่ งานแก้ งานใหม่ งานเงา งานสี โอ้ สักลายก็บ่แม่นง่ายๆ ครับผม จักสิว่าจั่งใดเนาะ แต่เทคนิคทั้งหมดทั้งมวลที่เว้ามานี่ ตึงหนังครับผม ตึงหนังให้มันได้ เดี๋ยวสีมันก็ติด นี่ก็เอาเป็นเทาห้าหยดครับ แล้วก็เอาดำดันออกมาให้มันเป็นมิติ ตรงใต้ท้องแขนนี่ผมก็ปรับเปลี่ยนดอกซากุระอันเก่าให้มันงามครับผม ผมก็มาวาดกีบวาดใบขึ้นมาอีก อันเก่ามันจะบ่มีใบครับผม แต่มองเห็นว่ามันเป็นดอกซากุระที่มันสอดแทรกมากับแบ็คกราวด์ของงานเก่าอะครับ แต่มันยังบ่มีหยัง บ่มีสี บ่มีหยัง มีแต่เส้นครับผม เพราะว่าลูกค้าว่าสักกับช่างคนก่อนเนี่ยเจ็บหลาย ก็เคยมันบ่ไหวครับ ก็เลยต้องหยุด งานก็เลยเป็นออกมาบ่ละเอียดพอปานใดนะครับ เพราะว่าพอมีความเจ็บเข้ามาอยู่นำกับการสักลายนำ มันก็เฮ็ดให้การทำงานยากเนาะ อันนี้ลงทายาชาทุกรอบครับผม เพราะว่าลูกค้าซุมื้อนี้ส่วนมากก็สิมาทายาชาเกือบแทบจะทุกคนครับผม น้อยมากที่จะไม่ใส่ยาชา บางคนก็มาใส่อยู่ร้าน บางคนก็ซื้อมาเอง แล้วแต่ความสะดวกครับผม อันนั้นก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าทักแชทมาคุยกันได้ครับผม ก็พุ้นเทื่อวันที่ 23 ครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีก เพราะว่าจองไว้เดือนละเทื่อสองเทื่อเนี่ยครับ ก็สิเร่งให้มันแล้วครับผม แขนข้างนี่ โอ้ย หลายครับผม อยู่นำตัวลูกค้าก็หลายนี่ เป็นประมาณนี้ครับ เห็นบ่ครับ งานเก่าเนี่ย ที่เส้นบ่ปะติดปะต่อ ผมก็ต้องมาสร้างเส้นขึ้นมาอีก แล้วก็สร้างน้ำจินตนาการแบ็คกราวด์ขึ้นมาอีกตามอารมณ์งานครับผม เพราะว่าผู้ชาย อันนี้อยู่แขนผู้ชายเนาะ ผมก็ต้องให้ความดุดันของเงาเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะผู้ชายมันต้องแมนๆ เนาะครับเนาะ อารมณ์งานจั่งสิว่าจั่งใด เป็นญี่ปุ่นเก่า น้ำนี่เป็นญี่ปุ่นเก่าครับ ผมก็มักอารมณ์แบ็คกราวด์มันมาแต่แรก โอ้ งามครับ ดุดัน พุ่งเป็นมาเป็นแผงเป็นแผง ผมก็ โอ้ เท่ว่ะ ไม่เหมือนใคร ผมก็เลยเก็บโครงสร้างเก่าไว้ แต่มาเฮ็ดให้มันเส้นใหม่ เส้นคมใหม่ วาดใหม่ ใส่สีใหม่ครับนี่ ถ้าเซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผม เซ็ดสองเทื่อเด้ อันนี้อยู่ทางนอก อันนี้อยู่ใต้ท้องแขนครับ อันนี้แบ็คกราวด์เบิ่งครับ แน่นๆ เด้อต่อไป ก็ถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องงานแก้งานเก้อก็ทักแชทสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับ หรือว่าแชร์ไปสู่หมู่เบิ่งก็ได้ ผู้เพิ่นกำลังหัดสัก หรือว่าหาร้านสักอยู่ก็ได้ ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้แล้วก็ขอบคุณแฟนเพจ แฟนตัวยงทุกคนเลยครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจทุกคลิปตลอดเวลาเลยครับผม อุ้ย ได้พากย์หน่อยอีหลีซุมื้อนี้ 5 ชั่วโมง โอ้ย 5 นาที เดี๋ยวมื้ออื่น โอ้ มื้ออื่นหยุดร้านนะครับ ขนของเนาะ มื้ออื่นเดี๋ยวสิพยายามหาคลิปมาพากย์สู่ฟังครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ